สวัสดีเจ้าพบกับน้องเบน
สวัสดีครับ
คนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้น้องเบนเขาจะเนี่ยแกงฮังเลกินกันนะเจ้าเนาะนี่เจ้าวันนี้น้องเบนเขาเนี่ยแกงฮังเลกินกันนะเจ้าเนาะนี่ตัวสุกแล้ว นี่เจ้าแกงฮังเลวันนี้ใช้ต้นหอมตัวเพื่อนเหมือนจะใช้ต้นหอม
อืม อืมสูตรใหม่
อืม
ขาดต้นหอมมาได้
อืมนี่เจ้าแกงฮังเลประพันธ์ชอบ
พอยัง มันครับมัน อืม
วันนี้ทำแกงฮังเลกินด้วยกันนะจ๊ะเนาะแต่พอชมพู่วันนี้ตักข้าวหลายแล้วมัว <laughs> บอกพอมาแกงฮังเลยากขนาดแล้วพูดล่ะ
ต้องกินกับพริกเนื้อ
เนาะประพันธ์วันนี้ป้ากันกินเพชรก็พริกนี่
เพิ่
บ่เพชรก็ผูวันนี้แกงฮังเลเพชรก็ หมูพี่เบนซอยตีนใหญ่มาใหญ่เนี่ยมันทำไมเล่ตูดเหมือนกันเนาะ
อืมยำมันลงไป
ก็กลัวบะซุกไง
พริกเอาไหม
เจ้าประพันธ์วันนี้
นี่อะไร
ยากขนาดยากแกงฮังเล
น้ำจิ้มเอา
อืม
อืมเอาน้ำจิ้ม
หืม สมพูไทยยากขนาดแกงฮังเลแกงฮังเลอะ
อืม
วันนี้ตักเข้าบ่บ่บ่เกรงใจไผเลยนะประพันธ์ยังน้อยเลยเช่าหูอ่ะ
มันผิดจานแล้วน่ะ จานนี้ต้องมาอยู่ตรงพี่
อืมมาพันกินโชว์เหรอ
อ๋อ
อืม
มันล้วนๆ
หมูสามชั้นเนาะวันกินข้าวล้ำขนาดนั้นรีบนะจ๊ะเนาะวันนี้รีบเนี่ยแกงฮังเลเลยนะจ๊ะ。